ตอนนี้นะครับ เราอยู่ที่บริษัทสมชายคาร์เซ็นเตอร์นะครับ วันนี้นะฮะ เฮียทีนะครับ จ่ายเงินค่าเครื่องนะครับสองแสนกว่า เลขา เลขาเนี่ย เข้ากล้องดิ อันนี้เลขานะครับไม่ใช่ลูกสาวนะ นะตัวเล็กมากเลยนี่ฮะ สองแสนสองหมื่นห้าพันนะครับอยากให้ลูกค้าได้ของดีๆไปใช้นะครับ พัฒนางานซ่อมมาดูนะครับอันนี้ศูนย์ซ่อมรถของเฮียทีหรือบริษัทสมชายนะจ๊ะเห็นไหม ศูนย์ซ่อมมาตรฐานนะ ศูนย์ซ่อมมาตรฐานนะ บริษัทนะครับที่จำหน่ายรถยนต์ใช้แล้วนะครับ มีศูนย์ซ่อมเป็นของตัวเองมีห้อยยกรถเป็นของตัวเองนะครับนะด้านหน้าคือสั่งอะไรใหม่นะ นะเฮียสั่งกันชนใหม่มาทั้งหมดเลยนะครับสิบห้าตัวแล้วก็สั่งอันนี้มา สั่งเครื่อง ถอดยางนะฮะเครื่องเจียจานเครื่องถ่วงล้อ สองแสนสองหมื่นห้าพัน จ้า อ่ะมาดูนะครับนะฮะรถที่เขามาส่งนะเขาเขาแพ็คลังมาอย่างดีนะ นะลังลังที่มาส่งของนะ นี่ลังที่ส่งของนะครับ นะอย่างดีนะ นี่ เห็นไหม นี่ พี่ต้น พี่ต้นมาถอดยางโชว์หน่อยดิ มาถอดยางโชว์หน่อยนะครับ ถอดยางโชว์หน่อย นี่ อันนี้รถรถที่เอาเข้านะครับ ยางมาเส้นหนึ่งนะ แล้วก็เครื่องถ่วงล้อนะ นี่ นะครับ เครื่องถ่วงล้อเครื่องใหม่นะ เห็นไหมเครื่องถ่วงล้อแล้วก็เครื่องเจียร์จานเบรกนะครับ เจียร์ได้ทั้งดรัมเบรกแล้วก็ดิสเบรกนะครับนี่เลยของตัวเองเลยนะ ถุงพลาสติกยังไม่แกะเลย อ่านะฉลองนะครับนะครับถ้าเป็นลูกค้าสมชายนะเฮียทีเจียร์ให้ฟรี นะฮะ บางทีไปเจียร้านนั่งรอนานเนาะใช่ไหมฮะเจียทีก็คิดจานละสี่ร้อยนะครับสองจานแปดร้อยนะฮะสี่จานพันหก นะครับมากับเฮีย ฟรีครับ ลูกค้าสมชายนะ เออเนี่ยดูดิเฮียจ่ายเงินไปสองแสนสองหมื่นกว่าดูดิสองแสนสองหมื่นห้าพัน สองร้อยห้าสิบสี่ เพื่ออะไรเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยได้ของดีๆนะครับ แล้วก็ช่างเนี่ยจะได้ซ่อมรถนะฮะด้วยด้วยแบบ เร่งได้นะฮะแล้วก็ไม่ต้องออกไปไหนเขาเรียก one stop service นะครับจบที่นี่เลยนะฮะเบ็ดเสร็จที่นี่เลย
แต่ว่าเปิดเราต้องสั่งอย่างดีมาใส่ไม่งั้นรั่วตลอด
อ่า ได้ได้ ได้ได้ได้
ได้ขอช่างเขายึดเครื่อง
ได้ครับพี่
ครับ
ได้ได้ พี่ต้นก็ให้พี่เขาอ่า อบรมการใช้จนจนคล่อง
เอาเรื่องผมเป็นหมดแล้ว
โอเค โอเค อ่ะได้ไหม อ่ะได้ละ นี่ฮะทัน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 
ที่ว่าลมนอนคออ่ะ
นะ นี่นะฮะนี่ ถอดยางใส่ยางนะครับ สบายเลยดูเลยนี่ พี่มืออาชีพมากเลยเนี่ยสุดยอดเลย อันนี้ช่างช่างเราเองนะช่างของบริษัทนะครับ มาตรฐานมาก บริษัทสมชายนะครับมอบบริการดีๆให้คุณลูกค้านะครับ รถทุกคันที่นะฮะบริษัทนะฮะ ซื้อเข้ามานะฮะบริษัทเช็คช่วงล่างใหม่หมดนะครับ ยางไม่ดีเปลี่ยนยางนะฮะเบรกไม่ดีเจียจานเปลี่ยนผ้าเบรกใหม่นะครับลูกปืนล้อโช้คนะฮะช่วงล่างต่างๆเช็คใหม่หมดน้ำมันเครื่องกรองเครื่องเกียร์เฟืองท้ายนะครับอะไรไม่ดีไม่คิดมากครับทำเลย นะทำเลย นะฮะ เพื่อให้คุณลูกค้าเนี่ยขับรถอย่างอุ่นใจนะครับไม่ต้องออกไปแล้วก็ไปเจียจานไปเปลี่ยนยางไปถ่วงล้อนะฮะ แล้วก็ไปถ่ายน้ำมันเครื่องกรองเครื่องนะครับมันมันมันยากนะฮะจบที่นี่เลย นะฮะ นี่ดูช่างอ่ะมืออาชีพมากนี่ ปี๊ด เห็นไหมสะดวกไหม นี่เปิดเครื่องใหม่ นี่ นะ เห็นไหมง่ายไหมฮะ เรามุ่งมั่นพัฒนาการบริการนะครับ ทีมซื้อนะครับทีมช่างนะครับแล้วก็เราพัฒนาอย่างมืออาชีพนะครับเห็นไหม อันนี้พี่ใส่โชว์เหรอ
ครับ
ไม่เป็นไร
เดียวเสร็จเลย
แม่ นี่ใส่โชว์อีกแม่โชว์ระบบหน้าดูเลยช่างผม
เครื่องใหม่
นี่ นี่ดูดิ
เครื่องใหม่
ถอดใส่ยังไม่ถึงนาทีเลย
ได้ดีแล้ว
เห็นไหม พี่ต้นถ้าเจียจานเองเจียนานไหม
ฮะก็เนี่ยครับ
เจียจานเองอ่า จานละกี่นาที
เตรียมไว้แล้วหมดแล้ว
ประมาณกี่นาที
ประมาณเจ็ดนาทีครับถ้า
ฮะ
ตอนนี้เตรียมไว้แล้ว
เจียจานเบรกเจ็ดนาที โอ้แม่เจ้า ทำไมไปรอเป็นชั่วโมงเลยลูกพี่
อยู่ที่เขาครับ
เจียจานเบรกเจ็ดนาที นี่นะโชว์หน่อย รถเพิ่งเข้านะ นี่คันนี้เพลาลอยนะครับเพลาลอยเพิ่งเข้านะดูเพลาลอย แม็กบรรทุกนะฮะคันนี้เพิ่งเข้านะอยู่ใกล้ๆเครื่องเลยแล้วนี่ รถมาปุ๊บเราเช็คใหม่หมดเลยนะฮะอะไรไม่ดีก็ทำเลยไม่ต้องคิดเยอะนะฮะดูล้อหน้าเอาว้าว แม็กหลังเป็นแม็กเวลล้อหน้าก็เป็นล้อเวล นะครับยางเป็นยางใหม่ นะฮะมาใกล้ๆหน่อยนึงยางปีปีเนี่ยน้องต้น ยางปีอะไรเอ่ยทัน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 สัปดาห์สิบห้าปียี่สิบเอ็ดครับผม เห็นไหมฮะ ยางใหม่ยางเพิ่งเดือน อ่ามีนา มีนานะยางเดือนมีนาปีนี้เลยนะ นะรถเข้ามาปุ๊บเราเช็คช่วงล่างใหม่นะครับ อ่าคันนี้คุ้นๆคันนี้คุ้นๆนะ คันนี้คุ้นๆนะนะเฮียซื้อมาแล้วนะครับแล้วลูกค้าเนี่ย รถปีนี้เลยรถปีนี้นะรถวิ่งห้าหมื่นโลแล้วลูกค้าก็ใส่เพลาเดิมย้ำนะลูกค้าใส่เพลาเดิมแล้วเสริมแหนบโช้คไขว้นะครับแล้วเพลาเนี่ยแตก น้ำมันเฟืองท้ายหยดนะครับวันนั้นเฮียทีพาดูแล้วนะเฮียทีก็เลยนี่เปลี่ยนเพลาลอยใหม่ นะฮะใส่แม็กใหม่ล้อหน้าก็เป็นล้อแม็กเวลนะครับ เพื่อคุณลูกค้านะฮะได้ของดีมีคุณภาพนะครับแล้วก็มีทีมงานช่างมืออาชีพนะฮะทีมงานช่างนะ มืออาชีพดูแลให้ลูกค้าออกรถกับเรานะฮะกับบริษัทสมชายอุ่นใจได้ว่าเราบริการดีซ่อมดีนะฮะรถใช้แล้วทุกคันต้องซ่อมก่อนส่งมอบถึงมือลูกค้าถ้า ไม่ได้ซ่อมลูกค้าเตรียมซ่อมเองได้เลยกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้เฮียทีนะครับแล้วก็อยากได้รถดีๆนะครับอ่าเบอร์โทรนะครับอยู่ด้านล่างนะครับโทรติดต่อได้เลยนะฮะมีน้องนะครับน่ารักน่ารักนะครับพร้อมบริการอยู่นะครับทุกคนนะฮะขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ